สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับศรีสวัสดิ์ชวนชิมเพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อย วันนี้ผมอยู่แถวบางแวก หกสิบสอง มีน้องสาขาโทรมาแนะนำผมว่ามีร้านอาหารอร่อย เป็นร้านอาหารตามสั่งที่ไม่ธรรมดา และสุด create สุดๆ เดี๋ยวจะเป็นร้านไหน ตามผมไปดูกันเลยครับ ไป let's go มาถึงแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับร้านป้าต้อยท่าพระจันทร์นี่ตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าร้านแล้วครับ ก่อนที่เราจะไปชิมนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับป้าต้อยเจ้าของร้านกันก่อนไปเลยครับ ตามผมมาเลยครับป้าต้อยครับสวัสดีครับป้าต้อยช่วยเล่าความเป็นมาของที่ร้านให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับ
เริ่มต้นเลยเราก็จะขายอยู่ที่ท่าพระจันทร์แล้วพอโดนจัดระเบียบ
ครับผม
เราก็มาอยู่สายหนึ่ง
อ่า อ่าฮะ
ตอนนี้สายหนึ่งเกิดมีปัญหาในการขยายถนนทำท่อ
ครับผม
เราก็เลยต้องมาอยู่บางแวกหกสิบสองค่ะ
อืม อ่า สูตรเด็ดเคล็ดลับของที่ร้านแตกต่างจากร้านอื่นที่เป็นอาหารตามสั่งเหมือนกันเนี่ยมันอยู่ตรงไหนครับป้าต้อย
ก็พยายามจะทำอะไรที่แบบไม่เหมือนคนอื่นเนาะอย่างแบบ
อ่า
เป็นประเภทเนื้อสัตว์ใช่ไหมเราก็จะให้สดใหญ่เยอะ
ครับ แล้วเมนูที่แบบเป็น signature ขายดีเลย
ถ้าจะเป็นกับข้าวก็จะแนะนำให้เป็นต้มยำอ่าแล้วก็กุ้งคั่วพริกเกลือนี่อันนี้จะเป็นทั้งราดข้าวได้เป็นกับได้นะคะ
อ่า อ่า
ถ้าเกิดว่าจะเป็นข้าวผัดก็จะมีข้าวผัดคอมโบข้าวผัดป้าต้อยชมจันทร์
ครับ ครับผม
ค่ะที่จะเป็นตัวตึงนะ
เดี๋ยวเรามาลองที่เมนู signature ของที่ร้านกุ้งคั่วพริกเกลือราดข้าวมานี่โอ้โหดูฮะ กุ้งตัวเบิ่มๆเลยทอดมากรอบมากครับแบบน่าจะกินได้ทั้งตัวโปะด้วยข้าวหน่อยไปครับ รสชาติมีความเปรี้ยวหวานหอมกระเทียมตัวกุ้งเนี่ยเนื้อแน่นสมแล้วครับที่เป็นเมนู signature ของที่ร้านนะครับอร่อยครับ เมนูถัดไปห่อหมกทะเลราดข้าวมามาลองกันเลยไปครับ สำหรับปลาหมึกเนี่ยชิ้นใหญ่เต็มคำมีส่วนของตัวปลาด้วยแล้วก็มีของกุ้งรสชาติแบบมีความมันความหอมของกะทินะครับเพราะเป็นห่อหมกเนาะเมนูพิเศษของร้านข้าวผัดป้าต้อยชมจันทร์มีท็อปปิ้งทั้งไก่ทอดปลาทอดกุ้งคั่วพริกเกลือ อืมไก่ก็ทอดมากรอบในส่วนของตัวข้าวผัดนะครับได้กลิ่นของผงกะหรี่ครับเขาผัดมาไม่แฉะนะครับมีความนุ่มและอีกเมนูสุดท้ายผัดสปาเกตตี้ขี้เมากุ้งคู่กับเส้นสปาเกตตี้หน่อยไป รสชาติมีความหวานนิดๆครับสำหรับตัวเส้นผมชอบเลยนะครับทางร้านผัดมาไม่ติดกันเลยใครแบบเออไม่ชอบทานเผ็ดนะครับก็แบบเมนูนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับบางแวกหกสิบสองก็แวะมาหม่ำกันได้รับรองครับผมอร่อยทุกเมนูนะครับเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
แปดโมงเช้าถึงสองทุ่มค่ะถ้าสำหรับลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยมาทานก็ลองมาทานดูนะคะ
ครับผม
แล้วจะว้าวศรีสวัสดิ์ชวนชิมเพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อย
และต้องขอขอบคุณน้องๆพนักงานศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจสาขาบางแวกสามสิบสามที่แนะนำร้านนี้มาอร่อยถูกใจมากเลยครับสำหรับ อี พี หน้านะครับเราจะไปชิมร้านอร่อยย่านไหนอีกนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับศรีสวัสดิ์ชวนชิมขอทุกย่านแต่ร้านอร่อย